สวัสดีนะครับวันนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้องพอๆกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้นะครับ วันนี้เวียดนามกับเขาเร็วนะมาเช้าแล้วนะครับ แต่ว่ากับท่านเวียดนามอยู่นะคุณนะครับนะครับใหญ่ๆก็ซื้อแล้วนะครับ ครับซื้อหลายนะครับ มาฮอด รอขึ้นรถอยู่ประมาณยี่สิบนะครับ ยี่สิบสามสิบตัวนะครับวันนี้นะครับเวียดนามซื้อออกแล้วนะครับแม่นแม่นนะครับในห้างไทยก็มานะครับในห้างเวียดก็มานะครับ ครับ สามรถสิบล้อนะครับพ่วงหนึ่ง นะครับเต็มคือเก่านะครับบรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ มีตัวใดพ่อได้เบิ่งบ่เดี๋ยวไปย่างเหรียญเบิ่งนะครับ นะครับ หนุ่มหน่อยสูงร้อย หนุ่มน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ นะครับมันขาดกันอยู่พันหนึ่งนะครับ คนซื้ออยากได้ห้าพันนะครับ คนขายนะครับหกพันนะครับ ส่งนะครับต่อกันเลยนะครับ ใส่นี่นะครับใส่ร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ นะครับเวียดนามก็ยังยางหาซื้ออีกนะครับ หาต่อ นะครับ มันมาให้กันหมื่นสองนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับ สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้านะครับให้หมื่นสองครับ เพิ่นเสียหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ ครับ หนุ่มน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับ
เฮ้ยเอาเอาเพิ่นไปใจไว้คือกันเนาะ ทุกวันเอาว่าคนละเครื่องเนาะ กูได้ขายเนาะ
พระเจ้าเสือหกพันหา
ยังต่อกันอยู่นะ มูล่าก็มีนะว่าเห็นเจ้าของนะครับ ทางนี้เวียดนามก็ยัง ซื้อไปหลายแล้วนะครับ บรรยากาศก็คือเริ่มเอื่อยๆแน่แล้วนะครับ ครับได้ไปพุ่นนะครับ พ่นสีไว้ประมาณ สามสิบตัวได้นะครับพ่นสีไว้นะครับ มูล่านะครับสูงร้อยสี่สิบห้าดอกนะ หนุ่มใหญ่พอพันธุ์นะครับ ก็ไม่เห็นคนขายนะครับ พอพันธุ์เผือก ร้อยสามแปด
เราท่านแล้วอยู่เจ้าก็ไปเอิ้นละมาเนาะไอ้ที่
ครับ สวยๆมัน เขาสวยๆนะครับต่อเขาดีนะครับ วงเขาดีนะครับ อืม อืม มันได้ มันได้กันเราไปผูกไว้แล้วเนาะ ไข่สองหน่วยนะมันรอนะครับ เล็บสวยนะครับ ซื้อกันแล้วนะครับแต่ว่าเขายาวเนี่ยเขาดีนะครับเขาใหญ่ยาวนะครับ แม่ลูกนะครับ ร้อยสี่สิบได้อยู่มั้งนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ <laughs> ใส่รอๆนะครับ นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ร้อย สามเจ็ดบวกร้อยสี่สิบนะครับแม่ลูกนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ สามหมื่น สามหมื่นนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ น่าจะลูกแรกลูกสองบ่เกินลูกสองนะครับ
บ่แล้ว
โครงสร้างใหญ่นะครับ
มันมามันมาบ่อยเสื้อพะนั่นเนี่ย
นะครับ สามหมื่น สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ หนึ่งหกแปดเจ็ดนะครับสนใจก็มาสอบถามกันนะครับ เวียดนามเป็นสองหมื่นสอง ครับ ผู้นะครับ
สี่พันห้า สี่พัน
ครับ สามพัน
เสียด
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นไป
อืม
สองพันสองร้อย เออ
อืม
ว่ากันเข้าไปลูกกันเลย
อืม
เย็นบ่ ว่านี่ เย็นบ่โอ้โหฮัดเจ้าว่าครับข่อยว่าสิเลี้ยงจนได้กำไรแมันบ่เจ้าบ่คือขายเลย
อืม ครับ ขอคิวนะครับ สูงร้อย นะครับสามสิบเรื่อง นะครับ มีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ เบิ่งเดี๋ยวพาเบิ่งนี่นะครับเพิ่นได้กันแล้วเพิ่นผูกแล้วเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงเข้าคอกซึ่งนะครับ นะครับ นะครับเบิ่งกะโหลกใหญ่นะครับกะโหลกใหญ่เขาสวยๆ เอานี่ครับ
มึงให้เท่าไหร่เรา ฮะ พ่อพ่อเมียนเมียนพ่อ มึงอย่างนี้ พ่อ พ่อ
จังวันเมียนเมียน
ยายมันดีพ่อ
อืม
เมียนเลยเมียนแม่ มึงจะพ่อแม่
มึงจะหนีแม่ล่ะ
มึงจะหนีแม่ มาฉันนั่น
ให้เราหนีดิวะ
อืม
เมียนแม่ โอ้ยหมดขนาด
เวียดนามให้หมื่นหก
ขายแหม่
อันนี้ก็ไปจาดเขาหนีได้ยังไง
เดี๋ยวสิบเจ็ด
ขาดกันอยู่พันเดียว สูงเนี่ยร้อยสามสิบบวก สาวหน่อยสูงร้อยสามสิบนะครับ เวียดนามให้หมื่นหกนะครับ นุ่มหน่อยรอๆกับมีเพิ่นเพิ่นจะเอาเข่าคอก เพิ่นผูกไว้เพิ่นจะเอาเข่าคอกเลี้ยง
โอ้ยมันบ่หลุดหรอกแค่นั้นนั่นแค่นั้นมัน
ครับ หมื่นหก จบแล้วนะครับตัวที่ยี่สิบ
เสียเบียร์ก่อนนะครับ
อืม อืม
รางวัลรวยรวยรางวัล
หมื่นหก สูงเกือบร้อยสามนะครับ สาวน้อย แต่ร้อยสามไม่หรอกนะครับ
สิบสามมันจะพ่อไปหา
นะครับมื้อนี้ไปได้นะครับ มีแน่หางไทยผมนะครับ สื่อครับ ขายดีนะครับ แต่ว่ามูลาตัวนั้นบ่เห็น มูลาบ่เห็นเจ้าของนะครับ มื้อนี้ราคายังอ่อนๆอยู่นะครับ นะครับราคาอ่อนๆนะครับ แต่ว่าได้ขายนะครับได้ขายหลายอยู่นะครับ
จนนอนบ่หลับ ว่าจะนอนบ่หลับ บ่เคยซื้อบ่เคยซื้อเพื่อบ่ว่า ว่าเนี่ยเรา
นี่หมดเขาไปหลังตัวนึง ตายเลยเดียว
บ่แม่นอ่ะ
นี่คือ
แม่นั่นละ
ตัวมันอยู่ที่บอลอยู่